มอยู่เนี่ย
อ่ะครับมาดูก้านยาวว่าแตกต่างตรงไหนไหนตัวไหนก้านยาวครับ
ตัวนี้แหละก้านยาว
ตัวนี้เนาะก้านยาวนี่เนาะ
เอออันนี้หมอนทองเพิ่ง้มาแซมไว้
โอ ของราคาแพงๆทำไมมันปลูกยากจังเนี่ย
เออก้านยาวอันนี้หมอนทองมึงมาแซมไว้
เนี่ย เนี่ยดูนะครับสมาชิกดู
หมอนทองมาแซมไว้ประมาณ
ดู อันนี้อันนี้ยังไม่นานนะครับสังเกตดูไม่นานนะครับเนี่ย
เนี่ย ปลูกไม่นานเนี่ย
สังเกตไม่นานนะครับเนี่ยสังเกตไม่นานนะครับ
อืม
ถ้าใครปลูกแล้วนะครับ ใบเขียวสดใสอย่างนี้นะครับ
อันอันนี้ถือว่าผ่าน
ประสบผลสำเร็จผ่านอย่างนี้ผ่าน
เออผ่านแล้ว
อันนี้กี่เดือนแล้วครับ
เออประมาณสี่เดือนมั้ง
เดือน สี่เดือนเนาะเนี่ยใบใบมันจะออกเขียวๆธรรมชาติแบบนี้ครับ
อืม
อันนี้เป็นใบแก่จัด แล้วอันนี้เป็นใบใบเพสลาดครับ มันก็จะเนี่ยเขียวทุกต้นนะผมจึงบอก สูตรสวนนี้เป็น เป็นเป็นสวนที่คิดค้นสูตรของตัวเองได้สำเร็จนะครับ เนี่ย เนี่ยครับเขียวทุกต้นเลย ต้นใหม่ต้นเก่าต้นอะไรเหมือนกันหมดนะครับนี่ อันนี้เป็นก้านยาวครับนี่ใบเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันทุกต้นนะครับ เนี่ยใบนี้เห็นไหมครับเนี่ย สวยมากเลย อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยก้านยาว โอ้
เท่ากันมั้งสามปี
นะครับนี่สามปีเท่ากันแต่กิ่งมันก็โอเคเนาะแต่ว่ายอดเคยหักมาแล้วครับนี่
เออ เออเคยยอดหักแล้ว
นี่ ยอดหักเพราะว่ามันเป็นอะไรครับ เป็นเชื้อโรคหรือว่ามันหักโดยยังไง
มันไม่ไม่ไม่แตกยอดไม่แตกอะไรเลยก็ตัดทิ้งเลย
ก็เลยตัดอ๋อยอดมันไม่เดินต่อ
ไม่ได้เดินต่อ
ก็เลยตัดมันก็เลย
ตัดเลยเหลือกิ่งข้าง
อ๋อเหลือกิ่งข้างตรงนี้มันก็เลยโตขึ้นเลย
เคยโตขึ้น
อ๋อนี่นี่นี่เห็นไหม มันมีส่วนไหมครับที่เขาบอกว่าพอตัดยอดแล้วทำให้กิ่งพวกนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เนาะ แต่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 ตัวนี้ของของเดิมใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยของเดิม
มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
โทรมๆดูแล้วเฉาเฉาแบบนี้
ครับ
นะครับ คุณปลูกนะครับเฉา <laughs> พอเห็นสภาพนี้เฉาแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็เลยตัดเนาะตัดแล้วก็ได้ได้ตัวอื่นมาทดแทนทำให้หัวใจเบิกบานนะครับ ยาวขึ้นเลย เออ แล้วก็ดูเหมือนกับไม่โอเคก็เลยแซม นะครับ หมอนทองได้สี่เดือน นะครับ ไหนมีพันธุ์อื่นอีกแต่ยังไงก็ได้กินครับก้านยาวตัวนี้ ผมดูแล้วยังไงก็ได้ครับ ก้านยาวนี่ราคาแพงนะถ้าพูดตามหลักมาจากนนทบุรีนะครับแหล่งกำเนิดจริงๆ
อันนี้มันเป็น เป็นอะไรเป็นโรงรับแลหรือว่าอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยว
เดี๋ยวดู
ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นนกกระหยิบหรือเปล่า
นกจิบเลย
ครับผม
อันใบเล็กๆเนี่ยก็เล็กๆเลย หลงรับแลหรือว่า
เออหลงลับแลหลง หลงลับแลก็เป็นอย่างอย่างนี้แหละ
เอ๊ะ
เอ๊ะไม่น่าใช่ ไม่แน่ใจทำไมใบมัน แต่แต่นกนกหยิบหรือนกกระจิบมันจะใบมนๆแล้วมันก็จะเป็นเป็นแบบนี้แหละครับ เป็น
อ๋องั้น
เป็นเป็นคลื่นอย่างนี้แหละข้างในเป็นเป็นเขาเรียกอะไร
งั้นก็ นกกระจิบบ้างไง
ครับนั่นแหละมันจะเป็นบุบบิบบุบบิบอะ เขาเรียกภาษาอะไรผมก็ไม่เข้าใจนี่ ประมาณนี้ใบแบบมัน เออใบมันเด้งหน้าเด้งหลังนะครับ แต่สวยมากนะครับ สวยมากเนี่ยสวยทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนครับ ก็สวย ครับ สวยมากเลย เนี่ย ได้กินได้กินแน่นอนเลย
<laughs> ได้กิน
ได้กินแน่นอน
เงาะเงาะได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเงาะติดเดินหมดหมดเลยเนี่ย
ครับ เอ๊ะนี่ผมจองได้ไหมเนี่ยปีหน้าให้ผมสักลูกได้ไหมเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวผมขอจองได้ไหมเนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวผมจะถ่ายลง YouTube
ปีที่สี่แล้ว
ครับปีที่สี่เนี่ยผมอยากจะลองก้านยาวบ้านเราแล้วก็นกกระจิบอะไรเนี่ยผมไม่เคยชิมว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไร
อ๋อ
นะครับ เนี่ยสวยงามมากเลยครับทุกสายพันธุ์นะครับทุกสายพันธุ์นะอันนี้ขนาดบางต้นที่บอกว่าเอ่อมันเจริญโตช้ามันไม่ดีแต่ว่า โดยภาพรวมนี่ ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวยมากนี่เห็นไหมยอดนี่ ออกมาอีกแล้วนี่นี่ ยอดนะครับนี่สวยมาก ยอดสมบูรณ์อันนี้เป็นพันธุ์อะไรหมอนทองหรือเปล่า
ไม่ไม่นกกระจิบ
เป็น
พันธุ์เดียวกันเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ เอ๊ะถ้าได้หลงลับแลนี่สุดยอดเลยเนาะ เนี่ยอืม สวยสวย สวยทุกสายพันธุ์ อ่าดูดินนะครับเนี่ยดินอ๋อนี่นี่ผมว่าดินก็มีส่วนนี่เห็นไหม เนี่ย ดินเป็นดินร่วนซุยครับอืมดินร่วนซุย อ่าแล้วก็มีหินครับเนี่ย ดินดินแบบนี้เป็นดินร่วนซุยนะครับเนี่ยมันมีพอดียิงสปริงเกอร์ก็จะเป็นเป็นดินร่วนซุย นะครับดินเหมือนดินภูเขา เป็นดินดำโดยธรรมชาตินะครับเป็นดินสวนนะครับดินร่วนซุย แล้วก็มีหินนิดหน่อยนะครับมีหินประมาณทักสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ ประมาณนั้นนี่เงาะ
เงาะเงาะนี่จับแล้วปีนี้ผ่านมา
ก็สวย เป็นไงครับได้แล้ว
จับได้ได้แล้วเงาะ
โอ้เยี่ยมเลย ปลูกอะไรก็สำเร็จนะครับเนี่ยแล้วต่อไปนี้ขานี่ก็คงจะไม่เหลือนะผมดูแล้วนะ <laughs>
โอ้ดูแล้วไม่เหลือแล้วจะปล่อยทิ้งแล้ว
ครับเออจะฟันทิ้งแล้วว่างั้นปลูกข่ามันไม่รวยเหมือนปลูกทุเรียน นะครับเนี่ยเห็นเห็นต่อยอดได้แล้วเนี่ย อันนี้ระยะห่างกันเท่าไหร่ครับ
อืม
ห่างเท่าไหร่
ไม่ประมาณเท่าไหร่
สี่เมตรได้ไหม สี่ห้าเมตรเนาะประมาณ
โอ้ห้าเมตรนู่นแหละ
เออเออห้าเมตรประมาณห้าเมตร ยังไงก็ มันคงไม่ถึงกันหรอกครับทรงพุ่ม
อืมดูแล้วไม่ถึง
อ่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยเตรียม
ครับ
เงาะใส่เนี่ย
ครับไม่ถึง นี่ก็สวยอยู่ครับนี่ใบ อืม
ฟื้นเนี่ย
เงาะใช่ใช่เป็นเงาะเป็นอะไรก็ได้กินหมดครับโอ้ต่อไปนี่สวนนี้นี่จะถึงบ้านเลยครับนี่
ทุเรียนฟื้น ฟื้น
นี่บนพื้นที่กี่ไร่ครับ
เอสี่ ช่วงนี้ประมาณ
เฉพาะทุเรียนยาวไปนี่
ประมาณสามไร่อยู่
สี่ สามหรือสี่ไร่ประมาณนั้น
สามไร่
ถ้ารวมข่าด้วยสี่ได้ไหม
เออ
อ่าที่ป่าข่าแต่ก็มีทุเรียนสูงท่วมข่าเลยนะครับเนี่ยสองเมตร เกือบสามเมตรแล้วเนี่ยที่ดูไกลๆเนาะ อืมดีมากเลยโอ้รบกวน
ปีหน้าจะปลูกด้านเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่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 อนาคตเป็นแบบนี้
จะปลูกนี่ด้าน
อนาคตจะต้องจัดการตรงนี้
เออ
ตรงนี้ก็เป็น กี่ไร่ครับเนี่ย นี่นี่มาดูนี่นี่
นี่ ประมาณสามไร่แล้ว ดูไปทางโน้นเนอะโคน
ครับอ๋อยาวจากฝั่งนั้นต้นมะพร้าวไกลๆนั้นใช่ไหมครับ
เออจะมางกันคู
แล้วก็ยาวมาทางนี้
เออ
ดินในพื้นที่เดียวกันนี่ครับดูนะครับสมาชิกว่า ท่านปลูกนะครับเป็นพืชผักพวกนี้แสดงว่ามีประสบการณ์ในการดูแลในเรื่องของใบด้วยระบบรากการให้น้ำให้ปุ๋ยนู่นนี่นั่นนี่คือประสบการณ์ตรงจากสิ่งที่เคยทำเป็นเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วก็เลยหันมาลงทุเรียนนี่เห็นไหมครับในฝั่งนี้นะครับขออนุญาตแผนหน้ากล้องนิดนึงนะครับก็ฝั่งนี้เห็นผลผลิตแล้วนะครับมีลูกแล้ว
เรียน เออ
แล้วก็เห็นว่า เห็นว่าตัดไปแล้ว
ทุเรียนติด เอ
<laughs> ตัดไปแล้วลูกหนึ่งนะครับ
อ ตัดไป
เออเดี๋ยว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 น่าจะได้ชิมนะครับ นี่
เป็นดอกเออประมาณยี่สิบต้นเนอะ
ครับ โอ้เป็นดอกยี่สิบต้น
เออดอกด้านบนนั่นยี่สิบแต่แต่แต่เราไม่รักษามันเพราะว่าเป็นทุเรียนสามปี
อืม ครับ อ๋อยังคืออ่ามันทุเรียนยังเล็กอยู่ก็คือมันมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มันก็เลยมีดอก
เออ เออ
มันมีดอกสามปีใช่ไหมครับ
สามปี
น่าเห็นไหมเขาบอกว่าสาอ่าสี่ปีบ้างห้าปีบ้างเหมือนอายุของมะพร้าวแต่ส่วนนี้สามปีนะครับ สามปี สามปีก็เห็นผลนะครับก็เลย สงสารผักฝั่งนี้นะครับดูดูแล้วน่าจะถูกตัดรื้อออก <laughs> ยังไงก็ไม่ได้แล้วนะครับอยู่ไม่ได้แล้วครับเพราะเจ้าของเขา
เออ
คิดค้นสูตรทุเรียนสำเร็จแล้วนะครับก็คงจะคงจะไม่ได้ปลูกถั่วอะไรถั่วเขาเรียกถั่วอะไรนะครับ
ตัวผู้
ถั่วพูเนาะเขาเรียกถั่วพูนะครับแต่ใครนี้ก็ให้เขาอยู่กับเรานานอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะครับ <laughs> เขาอุตส่าห์สร้างรายได้ให้เรานะครับเออประมาณนั้นนะครับก็ทั้งโหระพากระพงกะเพรา โหระพากับใบกะเพราเนี่ยควรจะเป็นอาจารย์นะเนี่ย เนาะเป็นอาจารย์เพราะว่าอะไรนะเราเริ่มจากจุดนั้นนะครับเพราะว่าดูแลรักษาแล้วก็สมบูรณ์สามารถเอาใบไปขายได้นะครับ แล้วก็พอเราคิดสูตรตัวนี้ได้มาใช้กับทุเรียนก็ถือว่าเขาเป็นเป็น สะพานให้เราประสบผลสำเร็จในเรื่องของทุเรียนได้เช่นกันฝั่งนี้เป็นอะไรนะครับโหระพาใช่ไหม
บุรพาบุรพา
โหระพาที่ว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมเดินไปเลยขับขับรถกลับเลยก็ได้ครับขอบคุณมากเนาะ
ครับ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 
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย โอ้ได้ได้ความรู้เดี๋ยวผมถ่ายโหระพาให้กับสมาชิกผมดูก่อน ว่าที่ว่า ใบมันเขียวแบบไหนอย่างไร ขอไปฉีดที่บ้านได้บ้างไหมนี่ นี่ครับ นี่คือ ไอ้ที่เขียวๆนี่คืออะไร
เอ้ผักบุ้งเหรอ
ไม่ไม่ไอ้ที่เป็นน้ำหรืออะไรนะน้ำยา
โอ้บุ
ฮะ
ไอ้บุรพาไอ้ซุมเสียลา
ครับเนี่ย อ๋อเป็นเป็นเป็นกันเชื้อราใช่ไหมครับ
เออตัวนี้ฉีดไม่ได้เลย
เขียวๆนะ
ใบเออใบจะกรอบ
อ๋ออันนี้เหรอ
เออ ฉีดแต่
คือกันเชื้อราใช่ไหมครับ
น้ำไม้ฝรั่ง ฮะ
กันเชื้อรา
เสียรากันเสียรา
เอามาฉีดกับตัวนี้ได้
ไม่ได้อะตัวเนี้ย
เหรอ
มันเคยฉีดแล้ว
เหรอแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้
ต้องต้องเป็นเป็นใบน้ำยางเป็นน้ำ
อ๋อ
ขาวๆเงี้ยก็ฉีดได้เสียรา
อ๋อครับ
ตัวนี้จะใบกรอบเลย
อันนี้กรอบเลย
ไปแล้วไปจะไปฉีดเนี้ย ใบเรียงเรียงอย่างเงี้ยเขียวอย่างเงี้ยจะกรอบเลย
อืม อ๋อยาค้างอะนะ
ติดจะกรอบใบเออ
อืมอืมอืม
ไปฉีดทุเรียนจะใบกรอบ
ไปฉีดทุเรียนนี่ใบกรอบใบใบใบบิดใบ
ใบไหม้เลยเนี่ย
ไม่เลยอ๋อนี่เห็นไหม
อืม
ประสบการณ์ตรงนี้ก็ก็ก็มีส่วนนะครับเนี่ยเห็นไหมดูโหระพาเถอะ
ต้องเป็นเป็นที่ลาขาวใบน้ำขาว
น้ำขาวพอพอพอเอายาใส่น้ำแล้วน้ำเป็นสีขาว
ๆเออถึงจะฉีดได้
สีขาวข้นจึงจะใช้ได้
เออ
มันอาจจะเป็นเพราะยี่ห้อมันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมแต่ว่าใส่แล้วก็ไม่ไม่ไม่โอเค
ไม่โอเค
ก็ก็ก็เลยไม่ใช้
ตัวนี้ก็ผิวน้ำใส่น้ำไปก็จะละลายจะล้างออกไปหมดเลย
ครับ
เออมันจะล้างออกนะ
อืม
จะล้างออกนะ
ครับ เห็นไหม มีแต่นี่เห็นไหมเป็นโหระพาทั้งหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับอานิสงส์จากการปลูกดูแลโหระพา เห็นว่ายากนะครับ ว่ามันมีเชื้อราด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ยใบไหม้ด้วยนะครับ มีใบไหม้มีเชื้อรา แล้วก็ใบไม่สวย พอใบไม่สวยคนซื้อเขาก็ไม่อยากจะซื้อ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ยาให้ถูกประเภท แล้วก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ดินก็ดีน้ำก็ดีระบบไม่ต่างจากการดูแลทุเรียนเนี่ยดูแล้วใส่น้ำเยอะกว่าทุเรียนด้วยมั้งเนี่ย
เออมันมันก็พอๆเหมือนกันแหละ
ใช่ไหมครับเนี่ย พอๆกันไหม
พอๆเหมือนกัน
เนี่ยดูหัวสปริงเกอร์เนี่ยเพียบเลย
หัวสปริงเกอร์
ครับนี่คือประสบการณ์จากการปลูกโหระพาครับก็เลยเอาองค์ความรู้ตรงนี้เอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในการดูแล ทุเรียนนะครับ ก็เลยประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้หลังจากนี้ผมว่าโหระพานี้ก็น่าจะได้เอาออกหรือมั้งดูแล้ว <laughs> ผมว่าโหระพานี้จะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยผมดูแล้ว
เนี่ยดงมันจะไม่อยู่แล้ว
เออ โหระพาตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
ว่า
กิโลเท่าไหร่
มัน
ประมาณสัก
ถุงละสี่สิบบาทโล
สี่สิบบาท
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
ห้าโลก็คุ้ม
ห้า ห้าโลห้าสี่ยี่สิบถุงละสองร้อย
ไม่
หมายถึงไง
ถุงถุงห้าโลอ่ะสี่สิบบาทเนี้ยจะโบรพาลงเยอะเลย
ฮะ เออ
ราคาถูก
ห้าโลถุงใส่ถุงพลาสติกที่ว่าอ่ามัดปากอะนะ
เออห้าโล
ห้ากิโล
เออสี่สิบบาท
สี่สิบบาทโอ้ย แล้วปลูกแล้วมันจะคุ้มค่ายาค่าปุ๋ยไหมนะครับเนี่ย
ตาม แล้วมันก็ได้ สามพันนะตัดบทเนี้ย
หมดนี้ได้สามพัน
เออ ประมาณสองงาน
แล้วค่าแรงยังไม่คิด
<laughs> ไม่กี่รวมเลยเนี่ย
โอ้ยฝาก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 นายกฝากผู้รับผิดชอบนะครับว่า
เออ
เกษตรอยู่แทบไม่ไหวแล้วนะครับยายาฉีดยาอย่างนี้นะครับถุงหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทถูกไหมครับแล้วก็ปุ๋ยด้วยน้ำด้วยค่าแรงอีกนะครับกว่าจะได้กว่าจะเก็บไปใส่ตัวนี้ต้องใช้เวลาเป็นวันกว่าจะไปใส่ถุงเอาไปล้างอีกเอาไปห่ออีกนะครับเนี่ย
ครับ
นะครับเนี่ยหมดนี้ได้สามพันเนี่ยผมว่าแค่ค่าน้ำค่าไฟยิงสปริงเกอร์เนี่ยมันจะอยู่ไหมครับเนี่ย ไม่ไหวนะครับอย่างนี้อยู่ไม่ไหวนะครับผมว่าไถทิ้งปลูกทุเรียนครับ ใส่ทิ้งปลูกทุเรียนดีกว่า ทุเรียนโลละร้อยกว่านะครับ เมื่อวานนี้ผมไปที่ป่าอะไรนะ ทุเรียนพันอะไรนะพันพันละอุอะไรนะเดี๋ยว อ๋อพันป่าละอูอะไรนี่แหละครับ ที่เพชรบุรีกิโลละพันสอง
โอ้
เออ หนักกว่า หมอนทองเราอีกนะครับหมอนทองนี้แถวบ้านเรานี่ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันร้อยสามสิบร้อยยี่สิบมั้ง
เออร้อยสามสิบครับที่ เออร้อยยี่บาง ถ้าลูกไม่สวยก็ร้อยยี่
เออ
นะครับ ถ้าลูกอ่าสวยก็ร้อยสามประมาณนี้นะครับ ก็เห็นมาเอารถมาเปิดขายตามริมถนน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมว่าต้นข่าก็เสียดาย
เออ
ข่าดอกข่าขายเอา เอาอะไรส่วนไหนไปขายครับ
เอาเอาเอาลำเอาลำมัน
เอาหัวมัน เอาเอาเอาลำมันเหรอ
เออลำอ่อนมัน
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วดอกขายได้ไหมครับ
ได้ก็ไม่ค่อยได้ขายแล้วดอกมันนะ
อ๋อเหรือครับ
ลำจิ้มจิ้มเป็นหน่อเป็นลำไปขาย
อืมอืม อันนี้ราคาดีไหมครับข่าเนี่ย
เออมัดละสี่สิบอ่าห้าสิบมัด สี่สิบบาทถึง
อืม ครับ
ลำละแปดสิบตังค์
โอ้ นี่เห็นไหมต้นนี้ก็ยังสวยเลยครับนี่นี่ โอ้ย นี่ สูงสองเมตรสามเมตรนู่นนะครับเนี่ยแต่อยู่ในป่าข่าแบบนี้แหละครับที่ที่ปลูกตอนแรกๆใช่ไหมครับ มันก็จะคุมด้วยข่าแบบนี้
ไม่
ก็
มันมันแบบว่า เอ๊ะทุเรียนจะตายมั้งไม่รอดแล้ว
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวปะขามาปลูก
อืมเอาข่ามาปลูก
ก็เลยฟื้นขึ้นมาเอง
อ๋อทุเรียนก็เลยน้อยใจก็เลยรีบโต
มันก็เลยรีบโตฟื้นขึ้นมา
<laughs> ครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมแซงแล้วทุเรียนอยู่ได้เลยครับเนี่ย มีโอ้นี่มีมี สมบูรณ์นะครับเนี่ย แค่ทุเรียนอยู่แค่นี้นะครับนี่สิบกว่าต้นเนี่ยผมก็ว่ามันมัน ถ้ามันถึงสามปีสี่ปีเนาะได้ลูกเต็มที่นะครับผมว่า อ่าราคานะครับน่าจะดีกว่าข่านะครับดีกว่าข่าเพราะว่าทุเรียนมันก็ดูเป็นบางช่วงเท่านั้นเอง แต่ข่านี่ก็ต้องดูแลทุกวัน นะครับให้น้ำทุกวันเหมือนกัน
ให้น้ำเหมือนทุเรียนเหมือนกันเนี่ย
ครับเหมือนกันนะครับแต่ราคาราคาถูกกว่า ทุเรียนหนึ่งปีครั้งหนึ่งแต่พวกนี้ก็มีมีตลอดทั้งปีก็จริงเนาะแต่ว่าราคามันไม่ไม่สูง
มันคงที่
นะครับประมาณนั้นครับมันคงที่ ครับทุเรียนนี้เขา เห็นเขาคิดกันเล่นๆนะครับ อ่าคิดลูกละร้อย คิดลูกละร้อยบาท
<laughs>
บางทีก็สองสองกิโลสามกิโลก็คือกิโลละร้อยบาทอ่ะคิดแค่นั้นประมาณนั้นเขาก็มาตัดที่สวนก็ไปขายได้ครับ ถ้าเราสามารถทำลูก สองกิโลสามกิโลก็ดีดตัวไปอีกนะครับลูกหนึ่งก็ถึงได้สองร้อยสามร้อยนะครับประมาณนั้น ก็สี่ห้าไร่นะครับสุดลูกหูลูกตาเนี่ยนะครับดูแล้วอีกไม่นานนะครับน่าจะได้ถึงถือเงินล้าน ปีละล้าน <laughs> ใช่ไหมครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ กับสวนทุเรียนแล้วก็ขยายผลให้กับเพื่อนบ้านเนาะเป็นเพื่อนบ้านตอนนี้พากันปลูกเยอะไหมครับ ในหมู่บ้าน
เออ
ก็
ผมของผมเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนเนี่ย
เป๊ะอ่าเยอะกว่าที่อื่น แล้วก็ที่อื่นก็มาเห็นตรงนี้ก็ พร้อมที่จะทำตาม
ครับ
ทำตาม เพราะว่าดินแถวนี้ดี
เพิ่งได้ผลผลิต
ครับได้ผลผลิตให้เห็น
เขาก็แบบว่าเพื่อนๆก็ด
อ๋อก็ก็
ู ดูว่าจะได้ผลผลิตไม่ได้
อ่าใช่ใช่
เออทำ
ที่ดูนี้เขาให้กำลังใจหรือว่าดูตอนเราล้ม <laughs> ผมว่าดูส่วนมากดูตอนเราล้มหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ เออเขาว่าทำนาทำนาได้ดีกว่าเยอะเออเอาไปเอามา
เออใช่
เออเอาไปเอามาผมว่าทุเรียนเนี่ยจะดีกว่า
ครับดีกว่าครับ ดีกว่าเพราะสินค้าการเกษตรทั้งทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะถูกนะ
ครับ
นะครับ มันไม่คุ้มค่าในการ ซื้อปุ๋ยเอยไถเอยอะไรต่างๆมันมันมันใช้งบเยอะนะครับ ประมาณนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เห็น เงินกับทุเรียนนะครับ ให้ทุเรียนสร้างนะครับ จากการที่เราเป็นคนแรกที่ทำประสบความสำเร็จในบริเวณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ดูดูดูน้ำนู่น
นะครับ
น้ำออกจากอ่างห้วยขอนแก่น
อืม อืมน้ำมันแรง
น้ำเลย
ครับ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ